เราซื้อที่ดิน ฟังให้ดีนะครับ เราซื้อที่ดิน ติดกูโบในที่ดินนั้น 2-3 มายะ ไอ้นี่เราไม่ใช่ซื้อดินกูโบนะซื้อดินชาวบ้านนี่ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าซื้อดินกูโบแล้วนะดินกูโบมันขายไม่ได้ <laughs> เราซื้อที่ดินแต่ติดหลุมมายัต 2-3 มายัต คำถามว่าเราจะเคลื่อนย้ายมายัตนั้นได้ไหม พี่น้องฟังนะครับ ก็เป็นไปได้ในกรณีอย่างนี้บางทีเราซื้อสวนเขา8 ไร่สมมตินะครับ ซื้อ8 ไร่800,000ไร่ละแสน สมมุตินี้นะครับนี่ผมสมมุตินะ เราก็ก่อนที่เราจะซื้อแน่นอนเราก็เดินดูแล้ว มันก็ มีมายัตคนสมัยแต่ก่อนโอ้ มีอยู่สองศพ กูโบมีตานาอยู่ และสวนมันก็รก เพราะเจ้าของไม่มีเวลาทำก็เลยอยากจะขาย เราก็จังหวะพอดีเราก็มีตังเราก็อยากจะได้เราก็ซื้อไป นี่สมมุตินะครับ คือซื้อที่ชาวบ้านไม่ใช่ซื้อกูโบนะ ซื้อกูโบมันไม่ซ้ออยู่แล้วเพราะกูโบวะกับกูโบซาบีลิละใครจะซื้อขายไม่ได้มันไม่ซ้อ เพราะไม่ใช่ของเราเราจะไปขายได้ยังไงไม่ใช่ของเรา ไอ้คนนู้มาขายสวนให้เราก็ของเขาไม่ใช่ของวะกับ <laughs> เข้าใจนะ ทีนี้พอเราซื้อที่8 ไร่ราคา800,000อาสินที่อยู่ในที่ดิน ทุกอย่างที่อยู่ในที่ดินก็ย่อมเป็นของเราแล้วทีนี้ ซื้อมาแล้วอากาศเรียบร้อยแล้ว โอนไม่โอนนี่ในแง่กฎหมายไทย อากาศเรียบร้อยฮุกกลมซอแล้วนะเป็นของเราทันทีนะ เมื่ออากาศแล้ว ตอนที่ซื้อ ต้นทุเรียนไม่มีสักต้นหนึ่ง มีลองกอง20ต้น ปาล์ม200ต้นนี่สมมุตินะครับ ซื้อมาได้ปีหนึ่งมีต้นทุเรียนโผล่มางอกมาในสวนนั้น ก็ของเรานั่นแหละถึงแม้ว่าเราไม่ได้ปลูกก็ตาม เมื่อมี ต้นไม้ใบหญ้าที่เกิดบนที่ดินของเรามันก็คือ มีเล็กของเรานั่นคือในหลักวิชาเฟกนะครับ นั่นคือมีเล็กของเรา แต่ประเด็นที่พี่น้องถามคือ มายัตนั้นเนี่ย เราจะขุดแล้วก็ย้ายไปตั้งที่อื่นได้ไหม ในหลักวิชาฟิกในซาบีลุลมุฮตาดีในปรอมาซาเอล จะฮุกมไม่ได้ เชคดาวูดฮุกมฮาราม พี่น้องฟังให้ดีนะครับ อย่าว่าแต่เราจะย้ายแค่เราจะขุดยังไม่ได้เลย มายัตเมื่อฝังแล้ว ศาสนาไม่อนุญาตให้ขุดแล้ว เข้าใจนะ เว้นแต่ มีเหตุ ที่ศาสนาอนุโลมเช่น มีแหวนเพชร ของคนอื่น หล่นเข้าไปในกูโบ บางทีคนรวยมาช่วยกลบดินกลบไปกลบมาพอเสร็จก็ไปล้างมือเอ้าแหวนเพชรหาย ปฏิปต่อเรื่องหล่นในกูโบแน่นอนนั้นศาสนาอนุญาตให้ขุดนะ ขุดเพื่อจะเอาแหวนกลับ จะเจอไม่เจอไม่รู้นะแต่ศาสนาอนุญาต เช่นกัน นาฬิกา หลุดไป ใช้โรเล็กคนนั้นคนรวยใช้โรเล็กหล่นเข้าไปในกูโบ มายัตเขาฝังเรียบร้อยแล้วศาสนาก็อนุญาตให้ขุด หรือมารู้ทีหลังว่า ฝังแล้วนี่มารู้ทีหลัง ผ้ากับปันนั้นที่กับปันมายัต เป็นผ้ากับปันที่เขาขโมยมา อันนั้นก็อนุญาตให้ขุดเหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีเรื่องราวเหล่านั้น อย่าว่าแต่จะย้ายเลยขุดก็ไม่ได้ เข้าใจนะ ยิ่งประเภทพวกหมอผีที่ไปขุด กูโบ <laughs> กูโบมายะที่ตายตั้งครรภ์ตายทั้งกลมแล้วก็ไปผ่ามาทำลูกกรอก ไอ้นั้นบาป double บาปเลยนะ มายะธรรมดานี่ก็ไม่ได้แล้วขุดธรรมดาก็ไม่ได้แล้ว ขุดจะเอามายัดไปทำนู่นทำนี่ทำลูกกรอก ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยทีนั้น เข้าใจนะครับ ทีนี้จะทำยังไงล่ะเมื่อขุดไม่ได้ย้ายไม่ได้ ศาสนาบอกให้ทำกำแพงกั้นไว้ เนื้อที่แค่นิดเดียวตรงนั้นหรอกทำกำแพงกั้นไว้ ที่เหลือก็สามารถทำนู่นนี่นั่นได้ปกติ นั่นคือวิธีการแก้ไข นี่เราบอกศาสนาเรานะ แต่ถ้าศาสนาอื่น คนจีนคนอะไรเขาขุดเขาพาไปเผา กระดูกรวมขุดไม่รวมล้างป่าช้าแบบนั้นนะไอ้นะของเขานะ อย่ามาใช้มาเป็นของเรานะ ที่ผมตอบตามศาสนาของเราไม่ใช่ของเขา ฟังให้ดีฟังให้ชัดนะ เขาจะทำแบบไหนในเรื่องของเขาแต่เรา ตอบ ตามเรื่องของเรา คิดว่าทุกคนเข้าใจนะ และอย่ามาเล่นแง่ว่าโอ้มันต้องย้ายไม่ย้ายไม่ได้มันตรออย่าอุลามะไม่ได้บอกว่าดารุรอกรณีที่ กรณีแบบนั้น อุลามะเขาจะวางไว้แล้วอันไหนได้อันไหนไม่ได้อันไหนมีเหตุของการอนุโลมเหตุไม่อนุโลมอุลามะเขาเขียน มาเรียบร้อยเสร็จมาพันกว่าปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาตั้งฮุกกลมเองเหมือนพวกเราสมัยนี้ไม่เอาแบบนั้นไม่เอา มาตั้งฮุกกลมเองไม่เอา เหมือนอุลามะสมัยก่อนๆเขาตั้งฮุกกลมแล้ว เมาลิดนะบิดอะฮ์ฮะซะนะห์ เพราะส่วนรวมของดีทั้งนั้นในเมาลิด แต่คนปัจจุบันจะมาตั้งฮุกกลมเองไม่ได้ฮารามบิดอะห์นู่นนี่นั่นฮุกกลมใหม่ฮุกกลมของคุณเอง อุลามะอาเลมกว่าคุณอีก เรียนนานกว่าคุณอีก เลยคุณยกไปตาฮุกกลมของคุณไปไกลๆอย่ามาปนเปอย่ามามั่ว ทีนี้ชาวบ้านที่ไม่เคยเรียนศาสนาทีนี้กลับมาก็บาดตายแล้วโอ้แต่อย่าทำนะไอ้ได้ข่าวว่าตัวนี้จะทำมอลิดต่อเช้าไม่ได้นะอย่าทำนะบิดานะอ้าวที่นี่แหละ นี่แหละครับความที่ว่า เจอหะดีษบทเดียว กุลุบิดอะตินดอลาละวะกุลุดอลาละตินฟินนาทีนี้จะเหมารวมมาที่นั้น อัลลอฮุอักบัรน่าอินดู <laughs> นี่เป็นหัวข้อนะเป็นหัวข้อ ถ้าพี่น้องติดตามสมัย หลายปีที่แล้วแหละสมัยตอนนั้นผมอยู่นาเขียน ก็มีคนท้าดีเบต เกี่ยวกับศาสนานี่แหละ โดยกล่าวหาว่าเราเนี่ยสอนไม่ถูกนู่นนี่นั่น และกล้าท้าดีเบต ลูกศิษย์ก็มาบอกตอนแรกเราก็ว่าอย่าไปสนใจเลยแกแล้วแต่แกมาเดือนหน้าท้าอีกเป็นครั้งที่สอง เราก็ไม่สนใจอีก มาเดือนที่สามก็ท้าอีก ลูกศิษย์ก็มาบอกเราว่าเอ๊ะ ไอ้คนนี้สงสัยแกจะลองเลยมั้ง เราก็ถามบรรดาลูกศิษย์เป็นไง ความคิดเป็นไง ดีไม่ดีเอาไม่เอาลูกศิษย์ว่าถ้ามั่นใจก็เอาเลย ดีเดี๋ยวแต่รอบนี้เงียบก่อนนะ ถ้าแกมา เดือนหน้าแกท้าอีกตนรับเลย แต่ถ้าแกไม่ท้าก็คือเจ้ากันไปนะไม่ต้องไปท้าเขา พอมาเดือนหน้าเขาท้าอีกลูกศิษย์รับโทรถามเลย ผมก็บอกว่ารับเลยรับ หัวข้อแรกเรื่องบิดอะห์นี่แหละ แต่พอถึงเวลาใกล้จะถึงเวลาอีกประมาณ สัก2 สัปดาห์ได้มั้งเปลี่ยนหัวข้อจากหัวข้อบิดอะห์กลายเป็นหัวข้ออิสตาวะซาลัฟกับคอลัฟ ก็ไม่ได้แปลกเอาอีกไม่ว่ากันเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ว่ากัน นั่นแหละเลยเกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นใน YouTube นั่นแหละ คือวิชาการเมื่อเราเรียนนะครับพี่น้องเรากล้ายืนยัน ไม่ใช่ยืนยันลับหลังไปยืนยันที่ ริมเขาอยู่คนเดียวนะไม่ใช่นะ กล้ายืนยันแม้กระทั่งบนเวที เมื่อเราชัดเรากลัวอะไร ที่กลัวเพราะเราไม่ชัด เราชัดเรายาเกณฑ์ ในมือคือทองแท้เขาบอกว่ามาอย่างนั้นมาตรวจ เราจะลังเลทำไมเรากลัวอะไรอ่ะ ก็ไปตรวจอ่ะ แต่นี่ประกาศของแท้ของแท้แต่พอเพื่อนว่ามาตรวจพาวิ่ง แล้วมาอ้างว่าของแท้ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์น่าอินดู ฉะนั้น อย่าฟังโลโก้อย่าหลงโลโก้อย่าหลงโฆษณาชวนเชื่อ ให้เสาะแสวงหาสิ่งที่ถูกต้องและเป็นจริง สิ่งที่ชัดเจน ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ชัดเจน ไม่ใช่ศาสนาเล่นการเมือง ศาสนาชัดเจนนะครับ ไม่ใช่มอกแม็ก เทไปเทมาไม่เอาแบบนั้นไม่เอาตรงไปตรงมา <coughs> นั่นแหละกลายเป็นตั้งแต่นู้มา ก็เป็นที่หมายหัวของคนที่ไม่สังกัดมัซฮับ ดิสเครดิตหนูเนนั่นใส่ร้ายป้ายสีแกล้งในเฟซนะสารพัด เนี่ยที่มา เรารู้ตลอด แล้วก็เลยยิ่งนานวันยิ่งชัดว่าอ๋อไม่ได้เว้ย มันไม่ใช่แค่พลาดวิชาการ การกระทำก็ มันรับไม่ได้ โดยไม่คำนึงว่าบาปกรรมติดฮักกุลอาดัมนั้นหนักหนาสากันแค่ไหนไม่สนใจ คนเหล่านี้จะไม่สนใจ เหมือนอบูญะฮาลกลั่นแกล้งนบีไม่คำนึงถึงว่าอีกกี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่น ที่ถูกปิดโอกาส บาปนั้นจะเข้าที่ตัวอบูญะฮาลอบูละฮับไม่สนใจอบูญะฮาลอบูละฮับตามอำเภอใจตัวเองอยากสกัด นี่คือความจริงนะครับ นั่นชัดเจนนะครับคำถามข้อที่สองที่พี่น้องถามเมื่อกี้ก็คือเคลื่อนย้ายไม่ได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายนะครับ